ลับบ้านไปก็อยู่ไม่กี่วันแล้วแกก็ตาย ตายไปยัง แกก็คน โชคดีคนหนึ่ง ได้มีเทวดารักษ์ท่านมาบอกเล่า90ว่ามึงควรต้องรักศีลมึงควรต้องอดเหล้า มึงควรต้องทำความดีสักทีเหอะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ไอ้หานี่หัวงอกแล้วกูบอกมึงกี่ครั้งแล้ว มาเริ่มลืมไปหน่อยต่อตรงนี้อีกนิดไม่ใช่หลวงตาพูดเอง กูให้กินมานานแล้วมึงเนี่ย มึงจะเลิกไม่เลิก บอกตื่นขึ้นมาที่ว่าเหงื่อทั้งตัว ไอ้เรื่องเหล้าเนี่ยมันสำคัญเหมือนกันเนาะ ถ้าหากว่าไม่สำคัญพระพุทธเจ้าที่พระองค์รู้ดีรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ท่านจะตรัสไว้ทำไมให้เสียประโยชน์กับชาวโลกกับดวงวิญญาณนั้นๆจะต้องมารับรู้สิ่งต่างๆของพระองค์เล่า 2,550 เท่าไรแล้วล่ะ ก็ยังอยู่มั่นคงบอกศาสนาเสื่อมศาสนาเสื่อมด้วยอย่างไร ศาสนาอยู่กับคนคนก็อยู่กับศาสนา ถ้าหากคิดว่าศาสนาเสื่อมเราจะคิดยังไงออกว่าศาสนาเสื่อม เราจะพูดว่ายังไงศาสนาเสื่อมแล้วนะครับ แต่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ 5,000 ปี 5,000 ปีเสื่อม เสื่อมจากการดู การรู้การเห็นการฟังจากเรา พระเณรเถรชีลูกหลานทั้งหลายเป็นครูบาอาจารย์ เสื่อมจากการไม่ปฏิบัติตามดอกเพราะเราไม่ปฏิบัติตาม จึงเสื่อม โยมแม่หลวงตาก็เหมือนกัน เคยพาโยมแม่มาอยู่กรรมที่เนี่ยเมื่อก่อนเป็นท้องนาอยู่กันท้องนาที่ทางเรามันน้อย พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอยืมที่โยมกำนันท่าน ปลูกเป็นปรกเล็กๆแล้วก็ฟางมุงให้แม่อยู่โยมตุ่มก็อยู่ เช้าตื่นมาลูกพระไม่ได้ไปนอนข้างๆปรก เดินไปเจอหน้าร้องไห้ มันมีเรื่องอะไรละแม่ ไม่มาดูอะไรอย่างนี้เล่าให้ฟังตื่นดึกตรงเนี้ย วัดเรานี่แหละที่เราอยู่นี่ มึงไอ้หัวงอกให้กินมานานแล้วต่อไปนี้มึงจะอดไหม ร้องไห้ใหญ่เลยกลัว กลัว นี่คือบุญของโยมแม่ท่าน มีเทวดารักมาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์ให้ฟังว่า ถ้ากินไปก็ต้องตายกินไปแล้วก็เมื่อดื่มเข้าไปแล้วเราทำให้พูดผิดพูดเผลอ จะเป็นพระเณรเถรชีก็แล้วแต่ลูกหลานมันก็จะอยู่ด้วยไม่ได้ คำพูดใช้วาจาในการดื่มเหล้ามันไม่เพราะหรอกลูกหลานทั้งหลาย โยมแม่ก็ร้องไห้เสร็จแล้วก็ แม่เลิกเหล้านะแม่บอก รับศีลซะ ยอมรับเลย อาตมาก็รับศีลกับหลวงพ่อตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ดื่ม ไม่ดื่ม ก็อยู่ปกติ ธรรมดาธรรมดา แม่ยุ่ง
มีครอบครัวอยู่ที่
ว่า
วัดพร้าวโพทะเลนะครับขณะนี้ซื้อบ้านอยู่ที่มกสนะครับก็เตรียมจะมาสอนที่ธรรมแล้วนะครับ ครับผม คนที่จะเป็นครูดีได้นั้นต้องมีอุดมการณ์นะครับต้องมีอุดมการณ์ว่าเราเนี่ย มีอุดมการณ์อย่างไรมีทัศนคติอย่างไรนะครับ ตัวผมเองนั้น ยึดหลักก็คือศีลห้านะครับศีลห้า ผมเป็นคนที่โชคดีนะครับที่ ได้รู้หลายๆอย่าง พ่อผมเป็นคนที่ชอบดื่มสุราเป็นนักการภารโรงอยู่สปอ.นะครับพิจิตรสมัย นั้นท่านผอ.เขตปัจจุบันนี้ก็ยังทำงานอยู่ที่นั่นนะครับ ผมยังเป็นคนเช็ดโต๊ะเก็บกระดาษให้ท่านอยู่ขณะนั้นนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนนี้เป็นสำนักงานเขตพื้นที่นะครับก็จะเห็นคุณครูนะครับส่วนใหญ่เนี่ย มีทั้งที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โดยเฉพาะครูเนี่ยที่ไม่ค่อยดีนะครับขอโทษนะครับ ที่ไม่ดีเนี่ยเช่นดื่มสุราจะผิดกับนิสัยอยู่ที่สพอ.พิจิตรพื้นที่ก็จะเห็นนะพ่อผมเนี่ย ต้องไปซื้อเหล้าให้ทุกวันทุกวันทุกวัน เสร็จแล้วก็ติด ต้องเจาะคอนะต้องเจาะคอก็เกิดความคิดว่า พ่อผมจะตายผมก็เลยบอกว่า ไม่ต้องละณวันนี้จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสังคมคือศีลห้าหลักแรกสองก็คือคิดดี ทำดีพูดดีสามอย่างนี้นะครับ ให้เป็นหลักเอาไว้นะครับอาจารย์ต้องมีหลักของอาจารย์เองก่อนว่าอาจารย์มีหลักอะไรอยู่นะครับที่ตัวของอาจารย์เองถ้าเรามีหลักแล้วจะเดินได้นะครับ เอกสารที่ผมแจกของอาจารย์ไปนั้นเป็นส่วนหนึ่งเรื่องของจรรยาบรรณนะครับ ครูเราต้องมีจรรยาบรรณวิชาชีพ ซึ่งคุณครูรู้อยู่แล้วนะครับจรรยาบรรณของคุณครูนั้น มันมีแค่3อย่าง นะครับคือจรรยาบรรณเรื่องของ อาชีพของเรา จรรยาบรรณของตัว อะไรครับตัวผู้เรียน จรรยาบรรณต่อตนเองมี3อย่างนะครับมีอยู่3ประเภทด้วยกัน นะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ขอให้อาจารย์ดูชีตประกอบแล้วกันนะครับผมจะไปด้วยความรวดเร็วนะครับมีเวลามีน้อยนะครับ เพราะเราเป็นผู้ที่รู้อยู่แล้วนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้บริหารนะครับ ของผมนะครับมีตั้งแต่ระดับสพฐนะครับนี่สพทนี่สพนี่นะครับ แล้วก็ผู้ปกครองนักเรียนโดยเฉพาะครอบครัวของผมนะครับ พ่อแม่ ให้มีรางวัลในวันนี้นะครับถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้มาเกี่ยวข้องก็จะไม่มีรางวัลนี้นะครับ ผู้บริหารของผม ที่อยู่บางน้อยคือคนแรกคือผอ.สมใจบุรพานะครับท่านเสียชีวิตไปแล้วท่านที่สองคือท่านว่าที่ร้อยตรีสมานขาวหนูท่านที่สามคือท่านผอ.ประจวบชูจิตนะครับ บุคคลเหล่านี้ซึ่งมีส่วนสำคัญมากนะครับอย่าทะเลาะกับท่านนะครับ มิฉะนั้นขั้นไม่ขึ้นนะครับ ครับผมก็
แล้วก็
เรามาดูกันนะครับ
คุณครูสมศรีบวกนานะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของสมาชิกกลุ่ม2นะครับ เป็นเรื่องของนิสัยนะครับ คือ คำว่านิสัยก็คือ พฤติกรรมของเรานี่เองนะครับ ก็จะมีการอภิปรายกัน2เรื่องนะครับ ก็คือกระบวนการ ของทำให้เกิดนิสัยกับการพัฒนานิสัยนะครับ กระบวนการที่ทำให้เกิดนิสัยนะครับ ก็คือการกระทำ
กลุ่มนะคะแสงธรรมนะคะได้รับนะคะหัวข้อศึกษาในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนตามหลักนะคะวุฒิธรรม4นะคะ
การ
มีด้วยกันดังนี้นะคะ ก็คือ 1 การครูเนี่ยฝึกนิสัยตนให้เป็นแบบอย่างแก่ศิษย์นะคะเจริญสมาธิรักษาศีลนะคะบำเพ็ญทานแล้วก็เว้นจากอบายมุขนะคะ ข้อ2นะคะให้ศึกษาค้นคว้านะคะเนื้อหาความรู้ให้รู้ลึกซึ้งนะคะแล้วก็ถูกต้องแม่นยำนะคะ ข้อ3นะคะสอนโดยตั้งคำถาม what นะคะ why how if then นะคะ 4 นำผู้เรียนเนี่ยในการนำความรู้นะคะให้ไปปฏิบัตินะคะอันนี้คือวุฒิธรรม4 กายเนวาจายาวเตตสวะ พุทเตกุกัมมังปะกะตังมะยายัง พุทโธปฏิคันหตุจยัง
วัดเหนือวัดใต้ไม่เป็นไรให้หน่อย วัดเหนือบ้างวัดใต้ สวากขาโต
ตัวภะคะวะตาธัมโม
ภะคะ
สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ
สวากขาตตา
ทิคุณโยภวเสนะสยโย โยมาคปะกะปริยติวิโมกขเพโท โมกุโรกปัตนาตถาธาริธาริ วันทามหังกะวะหารังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสัพ สารนังเทนะมุตตมัง ทุติยานุสติทังวันทามิตังสิเรนัง ธัมมัสสะสมิทาสิวะ โมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขัตตา ชาตาจหิตัสเม ธัมมัสสังนิยา สริรันชีวิตันจิตัง วันทันติ อัสเสวะสุธรรมตัง นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง สัพเพยังสัตตุสาสเน ธัมมังเมวันธนา ปุญญังปัสสุตังอิทา ปิอันตรายา สุตัสสเตชะสะ กายนะ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต
อันนี้ไม่ใช่ที่ถึงคนไทยที่ต้นทองปลูกบ้านด้วยทองทองหน่อยต้นข้างหลังปลูก